สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับฝนตกรินครับ เวลาใกล้เที่ยงครับ ส.เลาเหล็กครับผม พบกันอีกแล้วครับผม โดนแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องชม พรานสำครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นขึ้นมื้อฝนตกรินคือจั่งใดก็บ่ฮู้คือกัน คิดมันจั่งใดบุครับ มื้อนี้เพิ่นพามาเล่นเบ็ดล่ะครับ ลำน้ำห้วยแสนลึกครับ หมายเก่าครับ หม่องที่เคยมาแต่คลิปก่อนนะครับ บ่ฮู้ว่าปลาจะเป็นจั่งใดครับ พรานสำลงเบ็ดไปสี่หลังแล้วครับผม สี่คันแล้ว แต่ว่ากะยังบ่ทันหมานครับ เห็นเบ็ดเพิ่นติงแล้วครับ หลังหนึ่ง บ่ทันมั่นใจครับ หมานบ่หมานครับ มื้อนี้บรรยากาศฝนตกรินครับ ส.เลาเหล็ก ฝากพี่น้องติดตามนะครับ เก็บภาพบรรยากาศฝากพี่น้องครับ พรานสำตวัดเบ็ดแล้วครับผม เป็นแต้มแรกไหมครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับผม ปลาขาวสร้อยครับผม แต้มแรกของพรานสำครับมื้อนี้ครับ ขอให้หมานตลอดเบิดมื้อครับผม คลิปก่อนไฟก่อนนะครับ พรานสำเบิดมื้อทำผลงานได้ห้าแต้มครับ ผมหิวข้าวแทบตายครับ มื้อนี้น่าจะดีกว่ามื้อนั้นครับ มื้อนี้พรานสำให้จักเปอร์เซ็นต์สำ 2 เปอร์เซ็นต์ <laughs> เอาหมานบ่หมานฝากพี่น้องติดตามครับ แต่นี่นะพรานสำเอาปลาขาวสร้อยครับ ตัวงามครับ ขึ้นมาแต้มแรกครับผม น้ำไหลแฮงครับพี่น้องครับ ลำน้ำห้วยแสนลึกครับ ฝั่งบนครับ เพิ่นจะเป็นเขตอนุรักษ์ครับ ผู้ใดฝ่าฝืนปรับ 5,000 บาทครับ เฮากะมาตกฝั่งที่มันบ่อนุรักษ์ครับ ใต้น้ำฝายครับผม ฝากพี่น้องติดตามรับชมครับผม มาเบิ่งครับหลังนี้ครับ จะเป็นแต้มที่สองของพรานสำบ่ครับ หมานไหม หมานไหม เออ กินปลาน้อย โอ้ย ปลาเป็นตาลีตนแท้ แต้มที่สองเพิ่นครับ พรานสำมื้อนี้ครับ หลังที่สองนี่ก็เป็นตาถืกอยู่ได้จังเนี่ย ปลาขาวสร้อยครับผม เก็บเล็กผสมน้อยครับ เป็นแต้มเหมือนกันครับ เก็บเล็กผสมน้อย เป็นแต้มเหมือนกันนะ เก็บอยู่บ่เซาก็ได้ปิ้งคือกันละวะ ซ้ำเห็ดดอกเดียวละพี่น้อง เก็บอยู่บ่เซาก็ได้แกงคือกันละละ แต่เก่าลำน้ำแถบๆ นี้ก็ปลาจะหลายเด้อครับ ทุกๆ ปี ปีนี้ปลาบ่ปานใดครับ ตามที่สอบถามพวกเซียนเบ็ดเพิ่นมา แต่ก่อนๆ ก็มาก็บ่เคยผิดหวังครับ ปีนี้ก็ เท่าที่ผมมานี่ก็เป็นไฟที่สองครับ เดี๋ยวเบิ่งปลาก็คือบ่ปานใดบุ นั่นดวงหนึ่ง เขาเจ้าถิ่มทั่วทีปอยู่ แดดเริ่มออกครับ ฟ้าเริ่มเปิดแหน่จักหน่อยแล้วครับ อิทธิพลของพายุเข้า ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานนี่เด้ครับ เดี๋ยวแฮงเดี๋ยวรินมาเรื่อยๆ ติดตามต่อไปครับ สิมีแต้มที่สามบ่ครับ ย้ายหมายเลยเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้พรานสำมาโค้งบ้านผักกะยาแล้วครับ บัดนี้เป็นหมายที่สอง หมายแรกได้ปลาขาวสร้อยสองตัวหนึ่งครับ บ่หมาน ปลาบ่ชุ่มครับ หมายนี้น่าจะดีกว่าเก่า หรือปู่ย่าเพิ่นบ่ได้กินน้ำอมฤตบ่ อ้าว ปู่ย่าเด้อ ลูกเลี้ยงแล้วมื้อนี้ พรานสำเพิ่นเลี้ยงแล้ว ขอให้ลูกได้ปลาหลายๆ เด้อ จวด พอหอมปากหอมคอพี่น้อง ขี่มอเตอร์ไซค์ย้ายหมายมานี่ก็ปวดหลังปวดเอวจักหน่อยหนึ่ง เอ้ย ฝนก็รินมาอีกแล้วครับ ฝนรินมาอีกแล้ว ลงไปสามหลังแล้วครับ หมานหมายนี่ละ สภาพบรรยากาศครับ ทางใต้สะพานครับ ไปส้นบ่ได้เลยครับ แตนลามหลายหลายพี่น้อง พู้นนะครับ ฮังแตนลามอยู่ทางใต้สะพาน พู้นนะ ตลอดสายเลยครับ ย่างบ่ระวังนี่ตาตูบได้เลยครับเนี่ย แตนลามใต้สะพานครับ แตนมันก็บ่มีหม่องอยู่ อยู่นำต้นไม้ ฝนก็ถืกฮังถืกลูกมันครับ มันก็มาอาศัยอยู่ใต้สะพาน สิ่งก่อสร้างของมนุษย์ก็เป็นประโยชน์กับแตนได้ครับผม พู้นนะครับ มีแต่ฮังใหญ่ๆ ครับ ส.เลาเหล็กบ่กล้าเข้าไปใกล้ครับ ย่านถืกรางวัลที่ 1 ครับ ให้เขาอยู่ตามธรรมชาติของเขาครับ เฮาบ่กินแตนครับ มื้อนี้กินแต่ปลาครับ มาเที่ยวก่อนครับ พรานสำผลงานได้ห้าโตครับ กลับเมือค่ำๆ ครับ พาผมไปย่างปลาห้าโต ตำบักหุ่ง โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง พี่น้องผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บเด้อครับ ตอนบ่คันหิวอย่ากินเด้อครับ แม่นแนวกินดีปานใดก็ซ่างมันก็บ่แซ่บครับ คันพอเลยเวลาไปแล้วหิวข้าวมานั่นครับ พี่น้องลองจ้ำแจ่วเบิ่งเด้อครับ ยิ่งถ้าเป็นแจ่วปลาแดก สีกโตปลาแดกนำนะครับ โอ้ย คันบ่แซ่บแล้วสงสัยต้องไปหาหมอแล้วล่ะครับ คันบ่เชื่อก็ลองเบิ่งครับผม ส.เลาเหล็กรับประกันครับว่ากินข้าวแซ่บแน่นอนคันมันหิวครับ หลังที่สี่ครับ หลังที่สี่ มาเบิ่งเหยื่อพรานสำ พรานสำผสมอีหยังแน่นี่ หลายอย่าง หอยผสมมาบ่หอย บ่ ว่าเอาหอยผสมนำอยู่ พี่ ทางหน้าพี่แน่ ทางหน้าพี่แน่ จุดพี่ จุดพี่ จุด บ่ แม่นบ่ เอา ไปตามทางเฮา หม่องใดที่หมาน หมานหลังนี้แหละครับ หลังนี้หมานกว่าหมู่ครับ ปื๊ด หำน้อยๆ ครับ แต่ว่าวี่ไกลครับ พุ้นครับ ข้ามฝั่งเคยวี่ขวามเทื่อบ่สำ เคยวี่ข้ามฝั่งเทื่อบ่ แม่นบ่ ติดตามครับ ติดตาม ขอให้หมานครับ เอาละครับ คาดว่าน่าจะมีอีกหนึ่งแต้มครับ ลุ้นครับ ลุ้น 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 มันก็ลิงดังแล้ว มันจะเป็นแต้มอะไร ปลาอีเก้งครับ ปลาอีเก้ง ตัวนี้ตึงๆ ขึ้นมาหน่อยครับ มาแล้วครับ แต้มที่ 3 ครับ เนี่ย ของหมายที่ 2 ครับ ปลาอีเก้ง ปลาอีเก้ง เย็น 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 นิ่ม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  อย่าดิ้นลูก อย่าดิ้น ไป ไป พ่อเอาไปใส่หมู่ เอ้ย ไปเข้าหาหมู่ หาหมู่ หาหมู่ลูก หาหมู่ หาหมู่ครับผม ใส่น่ารัก น่ารักครับ ท้องเต็มครับ ตัวอ้วนเลยครับผม แต้มที่ 3 ครับ ผม ปลาใหญ่อยู่บ่ เอาขึ้นมาให้เบิ่งดู มื้อนี้เลี้ยงปู่เลี้ยงย่าแล้วเด้ ติดบ่ล่ะหำ เบ็ดคือบ่กงปานใด เอาวัดเบิ่ง คือสิแล่นง่ายแต่ปลาใหญ่น่ะ เอา ตัวนี้ตัวตึงครับ น่ารักครับ ไซส์น่ารักครับผม ปลาอิหยังนี่
ปลาจอก
ฮะ
อีหยัง ปลาอีหยังเขาเจ้าเอิ้น
ปลายี่สก
ปลาจอก
ปลาจอก
เออ ปลาอีหยังนี่
พรานอ้อยว่าปลาจอกว่าซั่นครับ ปลาตัวนี้ โอ้โห สามดวงเกาะตาเลยบ่อยู่นี่ โอ้ ครับผม แต้มที่ 4 ครับ ไซส์น่ารักครับผม ไซส์ประมาณไอ้ 4 โตโลครับ ประมาณ 4 โตโลครับ แต้มที่ 4 ครับผม ผลงานพรานสำครับ ครับผม บทสุดท้ายครับผม จนค่ำครับผม มื้อนี้พรานสำครับ ทำสถิติได้ 4 แต้มครับ เก็บเบ็ดแล้วครับผม กลับบ้านแล้วครับ ส.เลาเหล็กหิวข้าวครับผม ขอบคุณพี่น้องครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม คลิปใหม่คลิปต่อไปครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ